นิยายสั้นจบในตอน เรื่อง มายารัก ให้เสียงโดย แสงสีทอง เสียงเครื่องยนต์ของอุปกรณ์ถ่ายทำดังประสานกับเสียงพูดคุยของทีมงาน กล้องถูกตั้งเรียงรายเพื่อเก็บภาพฉากสำคัญของภาพยนตร์ระดับนานาชาติที่กำลังถ่ายทำในประเทศไทย คริสโตเฟอร์ ผู้กำกับหนุ่มชาวอเมริกัน ยืนอยู่หลังจอมอนิเตอร์ ใบหน้าของเขาจริงจัง ดวงตาสีฟ้าเข้ม จับจ้องอยู่ที่หน้าจอ เขาคือผู้กำกับมากฝีมือ ที่กำลังสร้างชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์ระดับโลก และครั้งนี้เขาตัดสินใจเลือกประเทศไทย เป็นสถานที่ถ่ายทำสำคัญ เสียงทีมงานดังขึ้นเมื่อได้เวลาเรียกนักแสดง เชิญนักแสดงหลักเข้าฉากค่ะ แก้วกัลยาก้าวออกมาจากเต็นท์พักนักแสดง เธอสวมชุดเดรสสีขาวอ่อนสำหรับบทบาทในภาพยนตร์ ลมเย็นพัดผ่านทำให้เรือนผมดำของเธอพริ้วไหว แม้จะอยู่ท่ามกลางทีมงานมากมาย แต่ความสง่างามของเธอกลับโดดเด่นจนใครต่อใครต้องหันมอง คริสโตเฟอร์เงยหน้าขึ้นจากมอนิเตอร์เมื่อเห็นเธอก้าวเข้ามาในเฟรม ดวงตาของเขาฉายแววสนใจ ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆว่า Beautiful ผู้ช่วยผู้กำกับหันมามองเขาแล้วยิ้มขำๆ ก่อนจะกระซิบเบาๆว่า คุณเริ่มประทับใจเธอแล้วใช่ไหมล่ะ คริสโตเฟอร์ไม่ได้ตอบ แต่ยังคงจับตามองแก้วกัลยา เธอเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในเอเชีย และเป็นที่รู้จักในฐานะหญิงสาวที่ทั้งสวยและสง่างาม แต่สิ่งที่ทำให้เขาสนใจเธอ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ หากแต่เป็นแววตาคู่นั้น แววตาที่ซ่อนความเศร้าและความลึกลับบางอย่างเอาไว้ เขากระแอมเบาๆแล้วเดินไปหาเธอ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ คุณแก้วกัลยา ผมเป็นแฟนคลับผลงานของคุณครับ แก้วกัลยาหันมามองเขา ดวงตาสีน้ำตาลเข้มสบกับดวงตาสีฟ้าเข้มของเขา ก่อนจะยิ้มบางๆ และตอบกลับว่า ขอบคุณค่ะคุณคริส ฉันเองก็เคยดูงานของคุณเช่นกันค่ะ คริสโตเฟอร์เลิกคิ้วอย่างประหลาดใจ เธอไม่ได้เป็นแค่นักแสดงที่มีเสน่ห์ แต่ยังมีท่าทางสุขุมและเป็นมืออาชีพ เขารู้ทันทีว่าการทำงานร่วมกับเธอจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา เสียงทีมงานดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมถ่ายแล้วค่ะ ทุกคนประจำที่ คริสโตเฟอร์พยักหน้า ก่อนจะหันกลับไปยังจอมอนิเตอร์ แก้วกัลยาสูดหายใจเข้าลึกๆ เตรียมตัวเข้าฉาก นี่อาจเป็นเพียงการทำงานอีกครั้งสำหรับเธอ แต่เธอไม่รู้เลยว่าการร่วมงานครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ณ กองถ่ายกลางป่า ในช่วงพักเบรก บรรยากาศในป่าร่มรื่น แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านกิ่งไม้ ทีมงานบางส่วนกำลังจัดอุปกรณ์ถ่ายทำสำหรับฉากต่อไป ในขณะที่นักแสดงและทีมงานอีกส่วนหนึ่งใช้เวลาพักผ่อน แก้วกัลยานั่งอยู่บนเก้าอี้สนาม มือเรียวของเธอถือบทภาพยนตร์ไว้อย่างตั้งใจ เธอพยายามทำความเข้าใจกับอารมณ์ของตัวละคร เพื่อเตรียมเข้าฉากต่อไป แต่จู่ๆก็มีเงาของใครบางคนทอดลงมาบังแสงแดด คุณจริงจังกับงานตลอดเวลาเลยนะครับ เธอเงยหน้าขึ้นก็พบกับคริสโตเฟอร์ เขาถือขวดน้ำเย็น2 ขวด ก่อนจะยื่นให้เธอขวดหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เธอพูดพร้อมกับรับขวดน้ำจากเขา แล้วเธอก็ตอบเขาว่า เพราะฉันอยากให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ คริสโตเฟอร์นั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆ ละสายตาจากเธอไปยังใบไม้ที่ไหวเอนตามแรงลม แล้วเขาก็พูดว่า คุณเป็นนักแสดงที่มีความรับผิดชอบสูง ผมชอบคนที่ทุ่มเทแบบนี้ครับ แก้วกัลยาหันไปมองเขา เธอไม่แน่ใจว่านี่เป็นเพียงคำชมจากผู้กำกับ หรือคำพูดที่มีความหมายแฝงบางอย่าง แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรต่อ คริสโตเฟอร์ก็ถามขึ้นมาอีกครั้งว่า จริงสิ คุณเข้าสู่วงการแสดงได้ยังไงครับ เธอหัวเราะเบาๆ ก่อนจะตอบว่า ฉันเริ่มจากการเป็นนางแบบโฆษณา แล้วก็มีคนชวนให้ไปแคสละคร จากนั้นก็ได้รับบทนำเรื่องแรก แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะ คริสโตเฟอร์พยักหน้ารับฟังอย่างสนใจ แล้วถามต่อว่า แล้วคุณชอบมันไหมครับ วงการนี้ เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ฉันรักการแสดงค่ะ แต่บางครั้งมันก็เหนื่อย และบางครั้งมันทำให้ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ คริสโตเฟอร์มองเธออย่างเข้าใจ ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆว่า ผมเข้าใจนะ โลกของวงการบันเทิงอาจเต็มไปด้วยผู้คน แต่บางทีก็ไม่มีใครอยู่ข้างเราอย่างแท้จริง แก้วกัลยาหันมาสบตากับเขา ดวงตาของเขาสื่อถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่ได้อึดอัด แต่กลับทำให้ทั้งสองรับรู้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้น หลังจากถ่ายทำฉากสำคัญเสร็จ ทีมงานแยกย้ายกันพักผ่อน คริสโตเฟอร์และแก้วกัลยาเลือกมานั่งสงบๆที่ริมน้ำ ลมเย็นพัดผ่านทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย คริสโตเฟอร์เอ่ยขึ้นว่า คุณเคยคิดไหมครับ ว่าอยากลองใช้ชีวิตแบบธรรมดา ไม่ต้องเป็นคนดัง เคยค่ะ ฉันเคยนึกภาพตัวเองเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ริมทะเล ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเงียบๆค่ะ คริสโตเฟอร์หัวเราะเบาๆ พร้อมกับพูดว่า ฟังดูเป็นชีวิตที่เรียบง่ายดีนะครับ ผมเองก็เคยคิดเหมือนกัน แก้วกัลยาหันไปมองเขาอย่างแปลกใจ พร้อมกับพูดว่า คุณน่ะเหรอคะ คุณคือคริสโตเฟอร์อีวาน ผู้กำกับระดับโลกเลยนะคะ ใช่ครับ แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็เป็นแค่คนธรรมดาที่อยากมีชีวิตเรียบง่ายเหมือนกันครับ เขาหันมามองเธอ ดวงตาสีฟ้าของเขาเป็นประกายสะท้อนแสงไฟ พร้อมกับพูดว่า บางทีผมอาจจะชอบชีวิตธรรมดานั้นมากกว่าที่คิดไว้ก็ได้ครับ โดยเฉพาะถ้ามีคนที่เข้าใจผมอยู่ด้วยครับ หัวใจแก้วกัลยาเต้นแรงขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของเขา เธอรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร และเธอก็เริ่มรู้สึกเช่นเดียวกัน ณ ริมทะเลในยามค่ำคืน บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง แสงจันทร์สะท้อนลงบนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ แก้วกัลยายืนอยู่ริมชายหาด ปล่อยให้สายลมเย็นพัดผ่านผิวกาย ราวกับต้องการปลดปล่อยความกดดันทั้งหมดออกไป คริสโตเฟอร์เดินเข้ามาใกล้เธอ เขามองหญิงสาวที่กำลังทอดสายตาไปยังเส้นขอบฟ้า สีหน้าของเธอดูเงียบเหงา เขาเอ่ยขึ้นว่า บางทีการอยู่เงียบๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แก้วกัลยาหันมามองเขา ยิ้มบางๆ ก่อนจะกลับไปมองทะเลอีกครั้ง แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า ฉันชอบทะเลค่ะ เวลามองมัน ฉันรู้สึกเหมือนได้เป็นตัวเองจริงๆค่ะ คริสโตเฟอร์ยิ้มบางๆ พลางเดินเข้าไปยืนข้างๆเธอ มือของเขาเกือบจะแตะมือของเธอ แต่ก็ยังคงระยะไว้ แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า แล้วตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นยังไงหรอครับ แก้วกัลยานิ่งไปเล็กน้อย คำถามของเขาทำให้เธอสะท้อนถึงตัวเอง ฉันไม่แน่ใจค่ะ บางทีฉันอาจเป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรด้วยซ้ำค่ะ คริสโตเฟอร์หันมามองเธอด้วยสายตาที่อบอุ่น พร้อมกับพูดว่า บางครั้ง เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างตอนนี้ก็ได้นะ สิ่งสำคัญคือเราต้องเดินไปข้างหน้าครับ แก้วกัลยาหัวเราะเบาๆ ก่อนจะถอนหายใจ เธอเงยหน้ามองเขาเป็นครั้งแรกในค่ำคืนนี้ แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอเลยนะคะ คุณคริส อาจจะเป็นเพราะผมเคยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อน ผมรู้ว่าการจมอยู่กับอดีตมันเหนื่อยแค่ไหนครับ คริสโตเฟอร์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพังหรอกครับ แก้วกัลยารู้สึกถึงความอบอุ่นในคำพูดของเขา หัวใจของเธอสั่นไหว เธอไม่เคยรู้สึกว่ามีใครเข้าใจเธอแบบนี้มาก่อน เธอหันไปสบตากับเขา แววตาของเธอมีทั้งความลังเลและความหวัง แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า ขอบคุณนะคะคุณคริส ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ คริสโตเฟอร์ไม่พูดอะไรต่อ เขายิ้มให้เธอก่อนจะยื่นมือออกไปช้าๆ และในที่สุด แก้วกัลยาก็กล้าที่จะวางมือลงบนมือของเขา ย้อนกลับไปเมื่อ2 เดือนที่แล้ว แสงไฟสีส้มสลัว ช่วยขับให้บรรยากาศดูโรแมนติก แขกเหรื่อมากมาย สวมชุดหรูหรา พูดคุยกันอย่างออกรส นี่คือหนึ่งในงานเลี้ยงของวงการธุรกิจที่ทีเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น แก้วกัลยาสวมชุดเดรสยาวสีงาช้าง เธอยืนอยู่ข้างที ในฐานะคู่หมั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่แล้วเสียงกระซิบกระซาบของกลุ่มสาวไฮโซที่อยู่ไม่ไกลจากเธอทำให้เธอต้องหันไปฟัง ลินดากับคุณที นี่ดูสนิทกันเกินไปนะ ฉันเห็นสองคนนั่นอยู่ด้วยกันบ่อยมากเลย หัวใจของแก้วกัลยากระตุกวูบ เธอรู้ดีว่าลินดาเป็นเพื่อนของเธอ แต่ช่วงหลังมานี้ เธอสังเกตเห็นสายตาแปลกๆที่ลินดามองที เธอเม้มปากแน่นก่อนจะค่อยๆเดินออกจากงานเลี้ยง เธออยากพิสูจน์ความจริงจากสิ่งที่ได้ยินเมื่อสักครู่ ณ ลานจอดรถของโรงแรม แก้วกัลยาก้าวไปตามเสียงพูดคุยที่ดังมาจากมุมหนึ่งของลานจอดรถ เธอชะงักเมื่อเห็นภาพอยู่ตรงหน้า ทีกำลังกอดลินดาอย่างสนิทสนม และเขากำลังพูดกับลินดาว่า คุณรู้ใช่ไหมว่าผมเลือกไม่ได้ แก้วกัลยาเป็นคนที่เหมาะสมกับผมในฐานะภรรยา แต่คุณคือความเร่าร้อนที่ผมต้องการครับ หัวใจแก้วกัลยาร่วงลงสู่พื้น เธอรู้แล้วว่า เธอเป็นเพียงตัวเลือกที่ทีต้องการเก็บไว้เพื่อภาพลักษณ์ เธอก้าวออกมาจากมุมมืด น้ำเสียงของเธอเย็นชา แล้วฉันควรจะขอบคุณที่คุณให้เกียรติฉัน เป็นภรรยาที่เหมาะสมอย่างนั้นเหรอคะ ทีหันควับมามองเธอ สีหน้าเปลี่ยนเป็นตกใจ ขณะที่ลินดาเองก็หน้าซีดเผือด แก้ว ฟังผมก่อน มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดครับ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด หรือคุณหมายความว่าฉันควรหลับหูหลับตา ยอมรับว่านี่คือเรื่องปกติอย่างนั้นเหรอคะ ทีพยายามจะเข้ามาจับแขนเธอ แต่เธอถอยหลังไป ฉันขอถอนหมั้น แล้วจบกันแค่นี้ค่ะ เธอพูดจบแล้วเดินออกไป แม้หัวใจจะเจ็บปวด แต่เธอจะไม่มีวันยอมเป็นคนที่ถูกหลอกใช้ แก้วกัลยานั่งมองวิวผ่านกระจกหน้าต่าง เธอเพิ่งเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คริสโตเฟอร์ฟังเป็นครั้งแรก คริสโตเฟอร์ฟังเงียบๆ ก่อนจะพูดขึ้นเบาๆว่า ผมไม่รู้ว่าเขาทำแบบนั้นได้ยังไง คุณเป็นคนที่มีค่าเกินกว่าจะเป็นเพียงตัวเลือกของใครครับ แก้วกัลยาหันมามองเขา ดวงตาของเธอเริ่มมีน้ำตาคลอ คริสโตเฟอร์หันมาจ้องมองเธออย่างจริงจัง พร้อมกับพูดว่า และผมอยากให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ หัวใจของแก้วกัลยาสั่นไหว บางทีคนที่เธอควรเปิดใจให้อาจเป็นผู้ชายที่เข้าใจเธออย่างแท้จริงที่อยู่กับเธอตรงนี้ก็ได้ณกองถ่ายภาพยนตร์ในช่วงบ่าย แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านแนวต้นไม้ กองถ่ายภาพยนตร์กำลังอยู่ในช่วงเตรียมถ่ายฉากต่อไป ทีมงานขมักเขม้นจัดอุปกรณ์ ขณะที่แก้วกัลยาและคริสโตเฟอร์ยืนคุยกันเงียบๆใกล้มอนิเตอร์ ตั้งแต่ทำงานร่วมกันมา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนา แววตาที่เคยมองกันอย่างเป็นทางการ กลายเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหมายลึกซึ้ง ไม่มีใครในกองถ่ายที่ไม่สังเกตเห็น แต่บรรยากาศที่ผ่อนคลายในตอนแรกกลับถูกทำลายลง เมื่อเสียงเครื่องยนต์ของรถหรูคันหนึ่งดังขึ้นที่หน้าเซตถ่ายทำ ทีก้าวลงมาจากรถ เขาสวมชุดสูทดูภูมิฐาน แต่สีหน้าเย็นชาของเขากับแววตาดุดันทำให้ทุกคนสัมผัสได้ถึงความกดดันที่แผ่ออกมา ทีเอ่ยขึ้นว่า แก้วกัลยา เรามีเรื่องต้องคุยกัน เสียงของเขาดังพอให้คนรอบข้างได้ยิน ทีมงานหลายคนเริ่มมองหน้ากันอย่างอึดอัด ขณะที่แก้วกัลยาเม้มริมฝีปากแน่น เธอถอนหมั้นเขาไปนานแล้ว ทำไมเขายังตามรังควานเธออีก คริสโตเฟอร์เหลือบตามองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างประเมินสถานการณ์ ร่างสูงของเขาก้าวเข้ามายืนข้างแก้วกัลยาโดยอัตโนมัติ ราวกับเป็นการแสดงให้รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว คริสโตเฟอร์เอ่ยขึ้นว่า ผมคิดว่าคุณควรให้เกียรติเธอหน่อยนะครับ ทีหันไปมองคริสโตเฟอร์ด้วยสายตาเยาะเย้ย พร้อมกับพูดว่า ให้เกียรติอย่างนั้นหรอ แล้วไอ้เรื่องที่เธอกำลังควงคู่กับผู้ชายต่างชาตินี้ล่ะ มันให้เกียรติผมตรงไหนครับ แก้วกัลยาสูดหายใจลึก ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า ที เราจบกันไปแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับชีวิตฉันอีก ทีหัวเราะในลำคออย่างขบขัน แต่แฝงไปด้วยความไม่พอใจ แล้วพูดขึ้นว่า จบอย่างนั้นเหรอครับ คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่จบมันได้ง่ายๆแบบนั้นเหรอครับ อย่าลืมนะว่าวงการนี้ ใครที่อยู่ใต้อิทธิพลของผม ผมสามารถทำให้พวกคุณขึ้นสูงหรือร่วงลงต่ำก็ได้นะ คริสโตเฟอร์มองทีอย่างไม่พอใจ ร่างสูงของเขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว พร้อมกับพูดว่า คุณขู่เธอเหรอ ฟังนะ ผมไม่สนใจว่าคุณจะมีอิทธิพลแค่ไหน แต่ผมไม่ปล่อยให้ใครมาทำให้แก้วกัลยาเดือดร้อนแน่นอนครับ ทีมองคริสโตเฟอร์อย่างหงุดหงิด ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวงแหนและอารมณ์โกรธ แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า ดี งั้นเรามาดูกันว่าใครจะชนะ เขามองแก้วกัลยาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินกลับไปที่รถ ทิ้งความอึดอัดไว้เบื้องหลัง คริสโตเฟอร์มองแก้วกัลยา ใบหน้าของเธอเรียบเฉย แต่เขารู้ว่าเธอกำลังสั่นไหวภายใน คุณโอเคไหมครับ เธอสูดลมหายใจลึก แล้วพยักหน้า แม้ในใจจะรู้ดีว่า นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ ที่กำลังจะตามมา ณ ห้องทำงานของที ทีนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานในออฟฟิศสุดหรูของเขา มือข้างหนึ่งกำแก้วไวน์แน่น ขณะที่อีกมือเคาะโต๊ะเป็นจังหวะ ดังคนกำลังครุ่นคิด อารมณ์โกรธยังไม่จางหายไป หลังจากเหตุการณ์ที่กองถ่าย เขาพึมพำกับตัวเองว่า แกคิดว่าแกเป็นใคร คริสโตเฟอร์ คิดว่าจะมาพรากแก้วกัลยาไปจากฉันง่ายๆอย่างนั้นหรอ เขาหยิบแฟ้มข้อมูลขึ้นมาดู ภายในมีรายละเอียดของคริสโตเฟอร์ ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังระดับโลก ที่มีสายสัมพันธ์กว้างขวางในวงการธุรกิจและการเมือง ทีขมวดคิ้ว เมื่ออ่านข้อมูลลึกลงไป ยิ่งเขาสืบค้นเกี่ยวกับคริสโตเฟอร์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพบว่าชายคนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดา บ้าชะมัด หมอนี่มีอิทธิพลมากกว่าที่คิด ภาพถ่ายของคริสโตเฟอร์กับนักลงทุนระดับสูง บุคคลทางการเมือง และเจ้าของสตูดิโอภาพยนตร์ชั้นนำ กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะ ทีกำหมัดแน่น เขาไม่สามารถใช้วิธีที่เคยทำกับคู่แข่งทางธุรกิจมาเล่นงานคริสโตเฟอร์ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมแพ้ เขาพลันนึกถึงใครบางคน ลินดา หญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอดีตคนรักของเขา และตอนนี้ก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง ริมฝีปากของทียกขึ้นเป็นรอยยิ้มร้าย บางทีฉันไม่จำเป็นต้องลงมือเองก็ได้ ณ ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง ลินดานั่งไขว้ห้างอยู่ที่โต๊ะริมกระจกในร้านอาหารสุดหรู ดวงตาคมสวย จ้องมองทีด้วยแววตาสนใจ เธอรู้ดีว่าทีไม่ใช่คนที่นัดเธอออกมาด้วยเรื่องธรรมดาแน่ ลินดาเอ่ยขึ้นว่า ตกลง มีอะไรที่คุณต้องการจากฉันหรอ ทีเอนตัวไปข้างหน้า ยกไวน์ขึ้นจิบ ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงราบเรียบว่า ผมต้องการให้คุณเข้าไปตีสนิทกับคริสโตเฟอร์ ใกล้ชิดกับเขาให้มากที่สุด จนแก้วกัลยาต้องเข้าใจผิด ลินดาหัวเราะเบาๆ พลางยกคิ้วขึ้น แล้วพูดว่า แล้วทำไมฉันต้องช่วยคุณด้วยล่ะ ทียิ้มบางๆ ก่อนจะเลื่อนกล่องของขวัญหรูไปตรงหน้าเธอ พร้อมกับพูดว่า ถือว่าเป็นค่าตอบแทนสำหรับความช่วยเหลือ และเชื่อผมเถอะ ถ้าคุณได้ใกล้ชิดกับคริสโตเฟอร์จริงๆ คุณอาจจะได้อะไรมากกว่านี้อีกเยอะ ลินดาลองเปิดกล่องดูแล้วต้องตาโต ของขวัญที่ทีมอบให้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับราคาแพง แต่ยังรวมถึงข้อเสนอที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ เธอยิ้มบางๆ พลางเอื้อมมือไปรับแก้วไวน์มาจิบ แล้วพูดขึ้นว่า ตกลง ฉันจะเล่นเกมนี้กับคุณสักหน่อย ทีพอใจกับคำตอบของเธอ เขารู้ดีว่าลินดาเป็นผู้หญิงฉลาด และรู้วิธีเข้าถึงผู้ชาย ทีคิดในใจว่า คริสโตเฟอร์ ฉันจะทำให้แก้วกัลยาหันหลังให้แกเอง ณ งานเลี้ยงเปิดตัวภาพยนตร์ งานเลี้ยงเปิดตัวภาพยนตร์ของคริสโตเฟอร์ ถูกจัดขึ้นอย่างหรูหรา แขกในวงการบันเทิงและธุรกิจมารวมตัวกันอย่างคับคั่ง แก้วกัลยาอยู่ในชุดเดรสยาว สีชมพูอมแดง ที่ขับให้เธอโดดเด่น ท่ามกลางแสงแฟลชของเหล่านักข่าว ขณะที่คริสโตเฟอร์อยู่ในชุดสูทสีดำดูสง่างาม ลินดาเดินเข้ามาในงาน สวมชุดราตรีที่เซ็กซี่และเย้ายวน เธอใช้เสน่ห์เข้าไปใกล้คริสโตเฟอร์ หวังให้แก้วกัลยาเข้าใจผิด ลินดาเดินเข้าไปหาคริสโตเฟอร์พร้อมกับยิ้มหวาน แล้วพูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะคุณคริส ฉันติดตามผลงานของคุณมานานแล้ว คุณเป็นผู้กำกับที่มีฝีมือจริงๆค่ะ คริสโตเฟอร์ยิ้มสุภาพแต่ไม่มีเวลาสนใจ แต่เขาก็ตอบเธออย่างสุภาพว่า ขอบคุณครับ คุณลินดา ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ลินดาไม่ลดละความพยายาม เธอพยายามหาโอกาสแตะไหล่เขาเบาๆ ส่งสายตาเย้ายวน และท่าทางสนิทสนมอย่างจงใจ แก้วกัลยาที่มองอยู่ห่างๆ รู้สึกไม่สบายใจ ภาพลินดากับคริสโตเฟอร์ที่ใกล้ชิดกันเริ่มทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหว แม้จะเชื่อใจเขา แต่ลึกๆก็อดไม่ได้ที่จะสงสัย ทีที่ยืนมองอยู่ไกลๆ แอบยิ้มพอใจเมื่อเห็นสีหน้าของแก้วกัลยา ทีพึมพำกับตัวเองว่า แค่นี้ก็พอจะทำให้คุณไขว้เขวได้แล้ว แต่แล้วเหตุการณ์กลับพลิกผัน คริสโตเฟอร์มองออกว่าลินดาจงใจเข้าหาเขา และรู้ทันทีว่าเธอเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของที เขายิ้มบางๆ ก่อนจะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาหันไปมองแก้วกัลยาที่กำลังสับสนอยู่ ก่อนจะเดินเข้าไปหาเธอ ท่ามกลางสายตาของแขกในงานและนักข่าว แก้วกัลยา ผมมีบางอย่างอยากจะบอกคุณครับ ทุกคนเงียบลงทันที สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ทั้งสองคน แก้วกัลยามองคริสโตเฟอร์ด้วยความตกใจ คริสโตเฟอร์ยิ้มอบอุ่น พร้อมกับพูดว่า ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ผมรักแก้วกัลยาครับ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที นักข่าวกรูกันเข้ามาถ่ายภาพ และจดบันทึกคำพูดของคริสโตเฟอร์ ที่กำแก้วไวน์แน่น ดวงตาสื่อถึงความโกรธเกรี้ยว เพราะเกมนี้ล้มเหลว ไม่เป็นตามที่เขาคิดไว้ ลินดายืนตัวแข็ง เธอรู้ทันทีว่าเกมนี้ล้มเหลว คริสโตเฟอร์ไม่ตกหลุมพราง แต่กลับใช้โอกาสนี้ประกาศความรู้สึกต่อหน้าสาธารณชน แก้วกัลยาตกตะลึง หัวใจเต้นแรง เธอไม่เคยคาดคิดว่าคริสโตเฟอร์จะกล้าบอกความรู้สึกของเขาต่อหน้าทุกคนแบบนี้ คริสโตเฟอร์มองลึกลงไปในดวงตาของเธอ พร้อมกับพูดว่า ผมจริงจังกับความรักครั้งนี้ และผมจะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจครับ แก้วกัลยาเริ่มมีน้ำตาคลอเบ้า เธอสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเขา เสียงปรบมือดังขึ้น แขกในงานแสดงความยินดี มีเสียงแฟลชกล้องดังไม่หยุด ที่เดินออกจากงานไปอย่างหัวเสีย ส่วนลินดาทำได้แค่ยิ้มเจือนๆ เธอรู้ว่าตัวเองแพ้แล้ว คริสโตเฟอร์ยื่นมือไปหาแก้วกัลยา เธอจับมือเขาแน่น และในใจของเธอรู้แล้วว่า เขาคือคนที่เธอควรเชื่อใจที่สุด ณ งานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของภาพยนตร์ ค่ำคืนนี้เป็นคืนพิเศษสำหรับคริสโตเฟอร์และแก้วกัลยา ภาพยนตร์ที่พวกเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจ ออกฉายไปทั่วประเทศ และประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย รายได้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ และได้รับคำวิจารณ์ดีเยี่ยมจากนักวิจารณ์ชื่อดัง โรงแรมหรูแห่งหนึ่งถูกจัดเป็นสถานที่เฉลิมฉลอง แขกในวงการบันเทิง นักแสดง ทีมงาน และสื่อมวลชน มารวมตัวกันอย่างคึกคัก แก้วกัลยาสวมชุดราตรียาวสีขาวงาช้าง สง่างาม ราวกับเจ้าหญิง คริสโตเฟอร์ในชุดทักซิโดสีดำ เดินเคียงข้างเธอ พร้อมรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ เสียงแชมเปญถูกเปิด เสียงปรบมือดังกึกก้อง เมื่อพิธีกรบนเวทีประกาศความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้ คริสโตเฟอร์กุมมือแก้วกัลยาแน่น ก่อนจะพาเธอขึ้นไปบนเวที เสียงดนตรีคลอเบาๆ คริสโตเฟอร์หยิบไมโครโฟนขึ้นมา พร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น พร้อมกับพูดขึ้นว่า คืนนี้เป็นคืนที่พิเศษมาก เพราะไม่เพียงแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่ผมอยากให้คืนนี้เป็นคืนที่พิเศษที่สุดสำหรับเราสองคนด้วยครับ เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นในหมู่แขก แก้วกัลยาหันไปมองคริสโตเฟอร์ด้วยความสงสัย เขาหันมาสบตาเธอ ก่อนจะคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ พร้อมกับเปิดกล่องแหวนเพชรที่เจิดจรัส แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า แก้วกัลยา ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้พบคุณ ผมรู้ว่าคุณเป็นคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตของผม คุณทำให้ผมมีแรงบันดาลใจ และทำให้ผมเชื่อในความรักอีกครั้งครับ ดวงตาของแก้วกัลยาคลอไปด้วยน้ำตา คริสโตเฟอร์พูดต่อว่า ผมอยากให้คุณเป็นนางเอกในชีวิตของผมตลอดไป แก้วกัลยา คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ เสียงปรบมือดังขึ้นทันที แขกทุกคนต่างลุ้นรอคำตอบ แก้วกัลยาตกใจ แต่เต็มไปด้วยความสุข เธอพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือว่า ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณค่ะ เสียงเฮดังลั่น เสียงแฟลชกล้องดังต่อเนื่อง คริสโตเฟอร์สวมแหวนให้กับแก้วกัลยา ก่อนจะลุกขึ้นมากอดเธอแน่น ค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่คืนแห่งความสำเร็จของภาพยนตร์ แต่มันคือคืนที่ความรักของพวกเขาสมบูรณ์แบบที่สุด